สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ในที่สุดพี่มณฑาก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะหนึ่งชุด เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แบบว่า เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่แบบว่าเอ่ออยากหาชุดไปงานนะคะ งานรับปริญญานะคะ งานบวชงานแต่งก็ยังได้เลยนะคะ อันนี้สวยงามนะคะ สีหวานๆนะคะ เป็นสีชมพูออก เอ่อฝุ่นๆนิดๆนะคะ ออกหวานๆหน่อยๆนะคะ สวยงามมากๆ เป็นไซส์ใหญ่ ที่สำคัญไซส์ใหญ่ค่ะทุกคน เสร็จมาพร้อมฟ้าพร้อมฝนเลยนะคะ พี่มณฑารีวิวขนาดนี้ก็ฝนกำลังตกเลยนะคะ ขนาดไซส์ของเสื้อนะคะ ผ้าลินินนะคะ เอ่อทุกคนจะเออทำไมพี่มณฑาทำแต่ผ้าลินิน ผ้าลินินมันใส่สบายค่ะทุกคน พี่มณฑาชอบนะคะ ผ้าลินินทำจากเส้นใยธรรมชาติ ซึ่งเวลาใส่แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ออกงานก็เรียบหรูดูดูดีนะคะ สวยนะคะ ดูแพงเอาง่ายๆนะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์ก็ รอบอกได้ สี่สิบหก นิ้วนะคะ ส่วนรอบสะโพกเสื้อนะคะได้ สี่สิบแปด รอบสะโพกเสื้อได้ สี่สิบแปด ส่วนเอ่อความยาวของแขนได้ สิบหก นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อก็ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้เป็นเจาะข้างหลังติดกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ พี่มณฑาว่ามองว่าเราใส่สบาย ส่วนที่สำคัญคือด้าน ข้างๆพี่มณฑาจะมีดัดทรงไว้นะคะ จะให้ทำให้เขาเรียกว่าดูเสื้อมันดูไม่โป้งโลงนะคะ ดูกระชับขึ้นไม่เห็นหน้าเห็นหลังนะคะ ตัวนี้พี่มณฑาก็ปรับไหล่ไม่ให้เห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะคะ ส่วนกางเกงนะคะ เป็นกางเกงเอวยังยืดนะคะอ่ะทุกคนอ้าวเอวยังยืดไม่ชอบนะคะ เอวยังยืดตัวนี้เป็นไซส์นะคะ เอวยังยืดที่ข้างหน้าเป็นขอบนะคะ ด้านหลังจะเป็นยางยืด เป้ายาวเป้าสูงค่ะ ใส่แล้วไม่ลังเป้าไม่ติดเป้านะคะ ตัวนี้จะเป็น จะ เป็นกระเป๋าด้านข้างนะคะ สองข้างนะคะ ข้างหลังเป็นยางยืดแล้วก็ติดซิปข้าง ส่วนไซส์นี้พี่มณฑาทำกางเกงเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของทางร้านนะคะ ยับนะคะใช่ไหมคะ ยับหน่อย ยับหน่อย เพราะว่าพี่มณฑาเอ่อทำเสร็จที่ร้านแล้วก็ขึ้นขึ้นรีวิวเลย อ่ะนะคะ เสื้อก็จะดูยับหน่อยนะคะ ถ้าเราได้รีดสวยๆ มันจะดูเรียบดูสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่มณฑาแบบว่านะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ สวยงามแบบนี้นี่ ความยาวขานะคะ ตัวนี้กางเกงก็ สามสิบสาม นิ้ว ส่วนเอวนะคะ ก็พี่มณฑามองว่าเอ่อ เพื่อนๆที่ใส่ สามสิบสี่ ขึ้นนะคะ คือ สามสิบสี่ ค่อนข้างไป สามสิบหก สามสิบแปด เลยนะคะ เพราะว่าสะโพกกางเกงตัวนี้ได้ถึง คือ คือความกว้างของสะโพกได้ถึง สี่สิบแปด แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆที่จะใส่ต้องหน้า เอ่อ สะโพก สี่สิบแปด นะคะ สะโพก สี่สิบ อัพ ก็จะใส่สวย โฟโฟกำลังดี สะโพกจริงนะคะ ให้ได้ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ก็ยังใส่ได้อยู่เลยค่ะ สวย ส่วนขานะคะ ก็จะเป็นแยกปลายบานนิดๆนะคะ แยกปลายบานนิดๆใส่แล้วก็ดูหรูดูดีนะคะ อันนี้นางแบบพี่มณฑาเขาสูงนะคะ มันก็เลยดูเกินๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประมาณหญิงไทยแล้วอ่ะ มันใส่เป็นขาประมาณแปดส่วนนะคะ คือเลยเลยตาตุ่มขึ้นมาหน่อยลอยๆนิด สวยค่ะ อันนี้สวย เพราะว่าพี่มณฑาได้ตัดไปให้ลูกค้าแล้วหนึ่งตัวเขาใส่ไปงานแต่งที่โรงแรมสวยมาก เขาถ่ายรูปมาให้ดู เดี๋ยวพี่มณฑาจะเอ่อทำรูปประกอบให้ดูนะคะ ว่าเอ่อนางแบบพี่มณฑาสวยนะคะ ใส่เขาเป็นคนเอ่อรูปร่างใหญ่นะคะ สูงใหญ่นะคะ แต่ว่าใส่ชุดนี้ได้ดูดีมากเลยนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ต้องถามเรื่องราคากันใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ราคาอาจจะสูงนิดหนึ่งนะคะ เพราะเป็นงานที่เราตัดตัดด้วยใจนะคะ เราตัดตัวเดียว ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจก็ทักทายมานะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ผ้าอย่างดีนะคะ เราตัดเองขายเองนะคะ อันนี้ก็สนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ นี่นะคะ งานตัดจะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกับงานซื้อจากประตูน้ำมานะคะ เขาตัดทีหนึ่งเป็นร้อยอ่ะ แต่เราอ่ะตัดตัวเดียวนะคะ ราคาประมาณนี้ถือว่าไม่แพงนะคะ ถูกนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่มณฑานะคะ สำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายจ้า